O:IC REPORT
ฮัลโหล โอ ไอ ซี น้ำชานะคะ วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ใหม่นะคะ ชื่อเพลงยิ่งรักยิ่งเหงานะคะ ตอนนี้แสงจ้ามาก ช่วยดูแสงตอนนี้ <laughs> แสบตามาก ฉากแรกก็ก็ก็ยากนะคะ เพราะว่าต้องเล่นกับแมว แล้วแมวแบบแมวกลัวไปหมดเลยแบบไม่ยอมไม่ยอมอยู่กับชา ปกติฉันเลี้ยงหมาฉันก็ไม่รู้ว่าทำยังไงกับแมวดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็แอบกลัวๆนิดนึง เพราะว่า มันมันมันไม่เหมือนหมา แมวอยู่ไหนแล้วเหลือเหลือแต่ของเล่นอยู่บนเตียงนะคะ แมวไปไหนล่ะคะ แมวอยู่ไหนอะ แมวกลัว ไม่รู้กลัวอะไรน่ากลัวมากเลยเนาะ อันนี้อันนี้แมวแมวแมว มานี่แล้วชื่อลาส ฮัลโหล ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ้าว จะรอดไหมเนี่ย แล้วอย่าเพิ่งไปสิลาส โอ๊ย
มันจะปล่อย
โอ้ยคนดาวแหละ
โอเค
อุปสรรค ก็คือทำยังไงให้ แมวอยู่กับฉันนานๆนะคะ แต่ว่า อยู่ได้แป๊บเดียวก็ก็กระโดดหายไปเลย เป็นฉากแรกของวันนี้นะคะ นี่คือชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้านเบาๆค่ะ จะบอกว่าเสื้อเนี่ยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นของชาเอง เป็นของร้านชาเองนะคะ อันนี้ต้องออกนะห้ามตัดออก โอเค
ถ้าคุณไม่เอาต่อไปนะ ผมจะไปเอง
ซีสาม ซีนนี้นะคะเป็นซีนที่ชาทะเลาะกับน้องแบงค์นะคะเนี่ยค่ะอยู่ข้างหลังเป็นพระเอก เอ็ม วี ในเรื่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์กฤษดา พหินราชครับ ก็
<laughs> เป็นไงคะรู้สึกรู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นนะได้เล่นกับพี่น้ำชาครับ ก็
พี่นะ พี่นะย้ำใช่เดี๋ยวเป็นยังไงต้องต้องต้องรอดูกันนะคะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะคะที่จะมาร่วมถ่าย
ไม่ย้ำผมไม่ย้ำ
เอ็ม วี กับฉันในวันนี้นะคะ คือพี่จิ๊บปกฉัตร บทเป็นยังไง จะบอกว่าแซ่บมากนะคะ เป็น แอบมีแบบ love scene หน่อยๆด้วยนะคะ ใครอยากดูเนี่ยก็ต้องติดตามดู เอ็ม วี นี้นะคะ แต่จะไม่บอกว่าเล่นเป็นอะไรยังไงนะ ต้องดูกันเอง
กันอยู่ จะเว้นที่ว่างไว้ให้ใคร